อัดคลิปยังอัดคลิปยังหรือว่าถึงนี้ก่อนแล้วค่อยอัดคลิป
ก็เอาเลยเอาเลย
อัดยังเนี่ย
เอาเลย
เอาเลยเฮียอะไรล่ะ
ก็เอาดิเนี่ยมันเริ่มแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมาเข้าฉาก cutscene skip แล้วเนี่ยไอ้น้อง
อันนี้ มันหลอนโอ้มันไม่หลอนเลยว่ะกูอยู่กับน้องสองคนมันไม่หลอนที่อะไรเลยตอนนี้
มันไม่
ไม่มีความรู้สึกกลัวเลย
ควายเกม
คือเราไม่ต้องเปิดคลิปใช่ไหมเราเล่น
เออเล่นไปเลยเล่น
แบบชายฉกรรจ์เลยใช่ปะ
ไปเลยเออเล่นไปเลยมึงรู้ปะเนี่ยไอ้แมพผีมันมีน่าอะไรน่ากลัวหรอกแมพไทยอ่ะคนไทยไม่เคยทำอะไรน่ากลัวหรอก
โอ้โหมึงคิดว่าไม่น่ากลัวไอ้ฮอปปองนี่แม่งขึ้นชื่อเรื่องสร้างแมพผีเฮีย
ไอ้เหี้ย มึงดูพื้นหลัง
มึงเห็นกำแพงไหมไอ้เหี้ย
เนี่ย มึงมาหยิบเกมพัสมึงมาหยิบปืนมึงมาหยิบของนี่
ก็ไปแค่ของไททันเลย
จะหยิบไงอ่ะ
กดคลิกไปที่ไฟฉายเล็กอ่ะอันใหญ่มึงอันพวกนี้ไม่ได้อ่ะ
มันไม่มีเกมพาร์ทไอ้สัตว์มันจะ
เออ you don't have game pass ไอ้ควายเอ้ยเอา
เอาได้ไง
นี่มันเล่นไงวะ
แล้วมัน
มึงหยิบไฟฉายมึงหยิบได้ไฟฉายทางซ้ายอ่ะ
เอาเหรอ
ไปไงวะ
อ๋อ
โอ้
กูเองกูนำเองกูนำเองไปลงไป
โห
มึงเดินไปไม่ได้
ได้
มันเอามันเดินอยู่
เฮ้ยเฮียหลงทาง เอาชิบหายละไอ้เหี้ยจะเข้าไปเลยเอาตรงนี้
อ๋อ ไอ้แค่จะไม่ทำเรื่องเกมนี้ก็หรอก
เอามันต้องไปทางนี้เหรอวะ
เหี้ยเสียงโคตรดังไอ้สัสแต่เสียงเกมมันกูว่า
ไอ้แหลกแหลกนี้นี่โหลด
ไอ้เสียงเกมมันไม่มีอะไรเลยว่ะ
ไอ้ที่เฟรมมึงอย่าบังดิเสื้อมึงดำชิป
กูว่าเกมมันเฉยๆแหละ
มันมีแต่เสียงตอแต่ตอแต่
เออเกมมันเฉยๆแหละไอ้เหี้ยมันไม่มีควยหรอกเกม อันนี้กูนำเองไป
เฮ้ยทำไมมันเหมือนของสวีทโฮมเนี่ย
ก็เอา Home Sweet Home มาไง
เอ้ยมึงอย่าเบียดกู
ไอ้เหี้ยขนาดเสียงยังเหมือน mimic เลยเวลาเปิดอ่ะ
แล้วก็จะมีผีโผล่มาตรงนี้ด้วยเปล่า
ไม่อ่านแล้วกัน
มึงอะไรเอามา
ไอ้เหี้ย
ไม่อ่านไม่อ่าน
ข้างกำแพงบ้านมันก๊อปแมปอื่นเลย
ไม่อ่านไม่อ่านมันไม่จำเป็นเว้ยพวกเนี้ยมันไม่จำเป็น
มึงเปิดประตูไงวะ
เปิดงั้นแหละ
เฮ้ยจะกูอ่านให้
ไม่จำเป็นดูห้องน้ำมีผีโผล่อยากโดนเอาล็อกเหรอ
มันบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมันตกปลาได้เยอะมาก แล้วก็อะไรต่อไม่รู้
ใครตกปลาใครตกปลาถามหน่อย
อะไร
กูเก็บของอะไรได้ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นแบบลูขาย
มันเก็บอะไรไม่ได้หรอกเอ้ยมีกุญจวย โอเคกูมีกุญแจละ
เออมึงได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อ๋อกุญแจมึงเหรอ
เออ สงสัยน่าจะไปเปิดห้องนี้นะดูจากท่าทางเปิดแบบไม่มีอีโค อ้าวเปิดไม่ได้เหรอ
ก็ตรงนี้ป่ะไอ้ตั้น
<laughs> ใช่เหรอ เออว่ะ
นี่ไง มันโง่จริง
แบบ ไอ้ยังมีโอ่งมีปอบเหรอวะอยากรู้ว่ะแม่ง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เขาได้ไม่เห็นมีผีเลย
แล้วมันมี
ไอ้กูเจอไฟแช็ก
มันไม่ให้เราอ่านเหรอวะ
กูเจอไฟแช็กกูเจอไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็ก
เออมึงหาเพื่อนเดี๋ยวกูแปลให้ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะดันทำไมล่ะเออ
เหี้ย
เอ๊ะมันนี่ดีน้อง
คือมึงเล่นมึงไม่อ่านเดี๋ยวเรื่องเหี้ยอะไรเลยได้ไหม
ไม่จำเป็นกูเดินสายเดินเดินเรื่องเดียวเลย
ที่ไม่จบไวไปด้วย
เอ้ยไอ้กูว่าตรงนี้เป็นทางต่อมึงอันนี้มาเนี่ยตรงนี้เรายังไม่สำรวจเฟรมตรงเนี้ย มา
เฮ้ยแต่มันก็ทำกำแพงบ้านเหมือนประเทศไทยดีนะ
ก็มันเป็นคนไทยไอ้สัตว์เลย
ก็นี่แมพคนไทยเฮีย
ถ้าไม่บอกนี่กูนึกว่าคนฝรั่งเศส
นี่ไง
มันบ้านฝรั่งเศสชัด
ฝรั่งเศสเหี้ยอะไรบ้านรัสเซียงอ่ะ มึงรู้จักไหมบ้านรัสเซีย
เอาเหรอ นึกว่าแคนาดา
บ้านรัสเซียโง่ไอ้ที่มีอะไรก็พูดไปเรื่อยนะ
มีเรื่องอีกอ่ะ
เออมีอะไรก็พูดไปเรื่อยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่ง ไม่จำเป็นในเรื่องไม่จำเป็น
แล้วก็กลับมาที่เดิมมั้งเหรอ
ก็ กูอยากอ่านเหมือนกันด้วยเชี่ยไม่เสพในเรื่องเชี่ยอะไรนะ
ไม่เราไม่จำเป็นต้องเสพนี่อะไรอ่ะ
ว่ามันจะหลอกไหม
บ้องเหรอ ว่าบ้องนะเอาไม่ใช่บ้อง
เก็บปะต้องเก็บปะ
Yellow Door ตุ๊กตาสีเหลือง
เฮ้ยมันต้องเก็บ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 
yellow door
ต้องเก็บไปด้วย
Yellow Door ตุ๊กตาสีน้ำเงิน
น้ำเงินแม่
เฮ้ยมึงสำรวจห้องนี้ยังเนี่ยไอ้เฮียตั้น
เฮ้ยเขียนว่า Yellow น้ำเงิน
เอ้ยมันมีอีกทางอะไรครับน้อง
ไอ้เฮียตั้น
ต้องไอ้นี่ประตูห้องเดิมปะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาล็อกว่ะ เอา yellow door เปิดได้ไหมเนี่ย
มันล็อกเนี่ยมันก็เปิดได้อยู่
เชี่ยมันล็อกว่ะ มันล็อก
มันพังประตูไม่ได้นี่เหรอวะแค่ตีนมือกับตีนก็มี
ไอหมูมันนี่นี่หมู อันนี้บ้านเดิมปะ
แล้วเรากลับมาทางเข้าทำไมวะ
อันนี้บ้านเดิมปะหรือบ้านใหม่
ส่องไฟกูด้วย
กูไม่รู้อ่ะ
บ้านเดิมไหมล่ะ
เอ้ยประตูแดงว่ะ
ต่อไปกูมัน
ประตูแดงประตูแดง
ดูสีแดง ดูอะไรเป็นสีแดงประตูเหลืองไอ้ควาย
ใช่เหรอตาบอดสี
แล้วมึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้ควาย
อยู่ในใจเธอ
ตาบอดสีเนี่ยมึงเนี่ย
กูว่ากูหลงแมปกูหลงแมปอันนี้กูพูดจากใจเลย
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในใจเธอแหละ
ยืนใหญ่เฮ้ยใครเปิดประตูเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ
กูเอง
ไอ้เหี้ยหมูอยู่กันหรือเปล่า
อันนี้ห้องเดิมปะ
มาแล้วตรงนี้เรามาแล้ว
เอาเหรอ งั้นก็ไปทางนู้น
เราเริ่มจากจุดนี้แหละ
โอเค ตอนนี้มีสมาชิกเราหายไปคนนึงนะครับโอเคปล่อยมันเน่าตายให้แฟนมาตามหา
กุญแจสีเขียวไปเปิดตรงไหนวะมันประตูสีเขียวอยู่ไหน
ประตูสีเขียวอยู่นี่อยู่นี่ลองเปิดดูประตูสีเขียว
เนี่ย
สีเหลืองกูบอกว่ามันคือสีเหลือง
เอาเหลืองอ่ะเออ
มันเขียวตรงไหน
เราเปิดประตูสีเหลือง
อันนี้มันสีแดงไอ้สัตว์
สีเหลืองไอ้สัตว์ต่อยแม่งเปิดได้ปะ
มึงนี่มันโง่
เปิดไม่ได้เหรอ
เยี่ยมันก็เห็นอยู่ว่าสีเหลือง
เออไอ้เหี้ย
มึงตาเปล่าตาย
มึงรู้ไหมว่า
ตามึงบอดสีนะ
ตอนนี้เราสำรวจแมปไม่ครบเว้ย
เจ็บเลย
ถ้าเราสำรวจแมปครบ
ผมก็เฮียถ้าครบเราคงจะไปได้แล้วเพื่อน
ป่า เอ้ยงั้นเราก็ไปทางนี้ก่อนละกัน ไอ้เฟรมมึงเดินนำไปดิกูว่า ไม่มีความน่ากลัวเลยเลยอะเกมเนี้ย
แบบไอ้ที่นี่มันชนกันได้กูไม่ค่อยชอบเลย
เฮียมีนั่นอะไออะไรอะ
ตะไคร้ ต้นตะไคร้
เออต้นตะไคร้อะ
นี่แบบวะ
มันแค่เป็นตะเกียบที่กูอยู่ที่อะ
ล็อกว่าต้องหาประตูเอ้ยต้องหากุญแจไอ้หมูเอากุญแจสีแดงมึงอะลองไขดิ
เออประตูสีแดงมันน่าจะได้อยู่มั้ง
ไอ้กุญแจสีแดง
เนี่ย กูกดคลิกแล้วมันเปิดไม่ได้วะ
โอเคเปิดไม่ได้ก็ไม่ใช่แสดงว่ามาไขประตูสีเหลือง
ประตูสีเหลืองอยู่ไหน
มึงรู้ไหมเนี่ยแม่งมั่วสีหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
กูพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยตาบอดสีกันทั้งนั้นเลย เออไปใช้ไฟแช็กก่อน
เออเพื่อไง
แล้วทำไมต้องเก็บไฟแช็กด้วย
ใช่ไหม
อาจจะไว้เผาอะไรสักอย่างหรือเปล่า
น่าจะเอาไว้จุดธูปเทียนก็ได้
เออเฮียเกมผีไทยต้องมีการจุดธูปตลอดอ่ะกูไม่รู้เป็นโรคเฮียอะไร
มันจะมีที่ไหนอีกวะที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ
เฮ้ยมันมีห้องนึงเว้ยมันจะมีบันไดชั้น2ขึ้นไปอ่ะ
นี่ไงไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
เคยไปแล้วนะมันทางเริ่มต้นเรา
ใช่เหรอ
เออโอ้โหมึงเล่นมาแบบไม่มีอีโคเลยนะ เห็นไหมเนี่ยประตูด้านบนยังเปิด ใช่ป่าวะ เออใช่เอ้ยเราเคยขึ้นด้านบนยังอ่ะ
ใช่เหรอ
<laughs> เคยขึ้นยังอ่ะ
เราเคยไปแล้ว เคยแล้วแต่เราสำรวจครบหรือยังแค่นั้นดีกว่า
ไอ้เหี้ยนี่มันทางเก่าเรามาทำไม
ไอ้หมูมึงอย่าดันได้ไหมไอ้เวียน
เฮ้ยมานี่ดิ
เราต้องไปหากุญแจสีดำต่อ
มานี่ไม่อยากเดินคนเดียวกลัวปอบออกมาจากโอ่ง
แต่ จริงเดินวนแบบวนที่ใช่เลย ทางนี้อะทางนี้เราเคยไปยัง
ไปแล้วไปนั่นน่ะที่เราไปไม่ได้อ่ะไอ้ที่มีหน้าศาลพระภูมิ ไฟเขียวไฟแดง
ต้นตะไคร้
เฟรม
แล้วไอ้พวกประตูพวกนี้มันทำยังไงวะ
ต้องมีกุญแจ
เดี๋ยวนะใครมีประตูสีเหลืองบ้าง
ต้องมีกุญแจสีเหลืองเด้ยเราต้องหากุญแจสีดำ
แล้วก็สีดำ
กูว่าเราต้องหากุญแจสีดำ
สีดำกับสีเหลือง
ดำเหลือง
ว่าเราเริ่มหลงแล้วนะไอ้เหี้ย
มันไม่หลงหรอกกูหาประตูไม่เจอแค่นั้น
ใช่แล้วหลงละ ไม่ใช่หลงทางนะหลงสีนี่ที่อ่ะ
ใช่ถูกต้องคือเราต้องเข้าไปข้างในเว้ย
กลับมาที่เดิมอีกแล้วท่าน
เอ้ยกูว่าเข้า
มาที่เดิมอีกแล้ว
ห้องนี้แหละกูว่าเข้าห้องนี้แหละมันจะไปหอบโผล่ห้องอื่นหรือเปล่า เป็นควยชอบดันกัน
มันดันได้กูไม่ชอบเลยกูชอบดัน
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยหมูไอ้หมู ไอ้หมูหายไม่เป็นไร
รสชาติไหนมันจะมี jump scare วะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ผีจะโผล่มาตอนไหนเหมือนกัน เกมผีจริงก็เปล่าไม่รู้เลย
ไม่มึงอยู่ไหน
ต้านอย่าทิ้งกูต้านต้านอย่าทิ้งกู
มึงอยู่ไหนไม่มึงจะเอาไปทางเดินต่อไปไหนไอ้เหี้ยเด้ย
ต้าน นี่มันอยู่ในโอ่งอะ ไม่รู้มาทางนี้ก่อนตั้นมาทางนี้ก่อนดิ
ได้ ไอ้หมูมึงโซโล่ไปก่อนนะโซโล่เดี่ยว
ฮะพ่อมึงเหอะไอ้เหี้ย
เดี่ยว เพราะทางนี้ก็ยังไม่เคยมานะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะโอ้
นี่ไง ยังไม่เคยมาตั้นตั้นตั้น
โห ไอ้หมูกูต้องการตัวมึง
มึงจำบ้านสองชั้นที่มันต้องข้ามไม้เข้ามาได้ปะ
เฟรมเข้าไปดิเฟรม เชื่อกูไม่มีอะไร คนบ้าน
ไอ้เฟรม
ไม่มีอะไรมั้งเนี่ย
เราคนบ้านมีเนื้อ
เนี่ยกุญแจสีดำกุญแจ เอ้ยกุญแจสีน้ำเงินใช่
เก็บไม่ได้อ่ะ
มึงมาบ้านสองชั้นก็ดีบ้านสองชั้นที่มันในเนี้ยข้ามไม้มาตรงไอ้ห้องไฟอะห้อง
กูจะทิ้งใครอ่ะ
กูทิ้งไฟแช็กกูทิ้งไฟแช็กกูทิ้งไฟแช็กนี่โห
ไฟอะห้องไฟอะ ไอ้ตรงบ้านไฟแช็กอะ
เดือดเจี๊ยกเดือดแคบมาก กูนำ ไอ้เหี้ยหมุนวอกตึงตึง
เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงมาบ้านไฟแช็กก่อนไอ้เฟรม
ตึงเอ้ยมีนั่นอะอะไรข้างล่างเงิน
เดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเองมันจะได้ไม่ลกของ
ได้ไม่มีปัญหาครับน้อง ไป
เฮ้ยมาบ้านไฟแช็กก่อนไอ้เหี้ยเร็ว
เฮ้ยกูว่า
เก็บมาไม่ได้อะไรเลยตั้นเก็บมาแล้วไม่ได้อะไรเลย
คีนี่กูว่าต้องเปิดประตูน้ำตาลแน่เลย
ใช่ประตูน้ำตาลไอ้ตรงไปนั่นหรือเปล่าไอ้ต้นตะไคร้อ่ะต้นตะไคร้ใหญ่
ๆแล้วมึงไม่มาบ้านไฟแช็กล่ะไอ้เวร
เดี๋ยวขอดูนี้ก่อน ว่ามีอะไรไหม
มันต้องมีแล้วนะ
ใช่มันต้องมีนะ
อ๋อนี่ไง
รู้ว่า
นี่ไง
ไอ้เฟรมมาบ้านไฟแช็กไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมีทางไปต่อเฟรมแล้วงั้นเรามาไปต่อแล้วกันนะ หรือเปล่า
ไอ้มาบ้านไฟแช็กกับกูก่อนเร็วๆ
หมูโซโล่หมู
เออมึงโซโล่ไป
โอ้โหให้กูโซโล่อีกไอ้เหี้ย
แล้วมึงไปตามทางดิตั้นตามทางตั้น
เกม <laughs>
ทางมันมีทางให้มึงเดินอยู่เนี่ย
กูออกลอกนู่นลอกทางไอ้อะไรนอกลู่นอกทางไอ้เหี้ย
เนี่ยกูเปิดประตู
ลูก ทาง
ไอ้ตรงทางที่มันล็อกได้อะ
เอ้า งั้นรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอ
ไอ้ทางบ้านไม้ที่เราเคยไอ้ทางประตูไม้ที่เราเคยเดินที่มันขึ้นมาบ้านสองชั้นอะ
ไม่ทางมันยาววะ
เออจริงยาวแบบผิดปกติแปลกๆกันเนี่ย จริงจบแล้ว
อะไร
มันยาวจริงๆนะ
จริงจบแล้ว
ไอ้กูเจอกุญแจ
มึงโซโล่ไปก่อน
เอ้ยมันขึ้นเขาเหรอวะ
ไอหมูมึงไม่ต้องกลัวหรอกทาง
Storage room key
นี่ไง ไหนดูดิต้องมีกุญแจอะไรปะ
กุญแจ นี่ไงกุญแจสีนี้ สีเทา
ไปเหอะไอ้เหี้ย
<laughs> กูจะกินสีได้สีเทา
เข้ามาไม่ได้แย่เลย
กุญแจสีเทาตรงนี้จำไว้ แล้วถ้ามันคือตรงไหนตรงไหนวะ
ไม่หนาว่าแคร์เวย์เว้ย
มึงจำไอ้บ้านไฟแช็กได้ไหมมึงจำบ้านไฟแช็กได้ไหม
จำไม่ได้หรอก
ไอ้ตรงต้นอะไร
นี่กูมาถูกใช่ไหม <laughs>
ทุกเราก็เดินตามทางไปกันแหละไอ้เหี้ยเออแล้วทำไมทางกลับมาเร็วกว่าทางไปวะ
นั่นแหละ เปิดมาได้
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่กูต้องถามมึงอยู่ไหน
มันมีคนเปิดไฟฉายไอ้เชี่ยหมูแหละนี่ไงไอ้เชี่ยหมูไง
วันนี้เร็วไอ้เหี้ย
มึงอะเป็นคนเปิด
ได้ไม่มีปัญหา
กูปาดไม่
มึงกลัวอะไรกูยังไปผจญภัยไก่เฟรมมาเลยมึงอยู่แค่ตามบ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง คุ้มครอง
เออ กูอยู่กันสองคนนะเว้ยกูอยู่
นี่ไง
มึงต้องเปิดจากด้านในไอ้เหี้ยประตูเนี้ย
แค่คนเดียวมึงกลัวอะไรวะ
ใช่เหรอแล้วมึงเข้ามาด้านในไง
ก็มันเดินมาอ้อมหลังนี้ได้
กูเราแหกกฎของเกมนะเว้ยเฟรมเขาให้เราหาตามพวกนี้แล้วเราไปนู่นแล้วไกลเลย
ไอ้ห้องนั้นกูเอากุญแจมาแล้วห้องนั้นอ่ะนี่มาห้องนี้มาห้องนี้
ไปไหนนะ
โอเค ไอ้เฟรมเรามานี่เฟรม
อ๋อไอ้เชี่ยหมูมันไม่กล้าเข้านี่
เรามานี่ไอ้เนี่ยห้องที่กูบอกนี่ว่ะ
เออใช่
เนี่ย มันก็ชอบแยกกับเพื่อนเนี่ยเป็นไรวะ
เออมึงเป็นไรวะ
เป็นไรวะชอบแยกกับเพื่อนอ่ะไม่ชอบเลย เอ้ย
มึงไปชั้นบนดุมาตรงนี้เองขึ้นไป
ไป เอ้ยเราไปด้วยกันเราจะไม่แยกกัน
เอ้ยน่าเจออีกแล้วอ่ะ
เจออะไรเก็บทำควยเลยไม่รู้ไอ้เหี้ย
มันเก็บแล้วมันไม่ได้อะไรเลยเมื่อมันคล้ายๆทางอะแบบเก็บแล้วไม่ได้อะไร
ใช่เนื้อเรื่องแยะ
ไปมันไม่อ่านไม่อ่าน
<laughs> เราไม่รอเปิดใจอ่านเลยเหรอ อุ้ย
มีคนผูกคอตาย
เฮ้ยอันนี้แจสีดำนี่ว่ะ
แล้วกุญแจติด
ไอเฟรม
มึงเก็บดิใครเก็บอะ
เอ้ยกูเดี๋ยวกูทิ้งไอ้น่า yellow doll
เก็บเลย มีตุ๊กตามีตุ๊กตาอยู่ไม่เป็นไรมีตุ๊กตาอยู่มึงเก็บกุญแจไปเลย
เอ้ยเดี๋ยวกูทิ้งตุ๊กตาทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวกูเก็บไอ้พวกตุ๊กตาคุณผู้ชมแจ
ไอ้นี่มันต้องเก็บไว้ตุ๊กตามันต้องใช้ไอ้เหี้ยไป
ไม่พวกมึงก็ถือ
ไม่เก็บไปแล้วไงมากแค่อันเดียวไงมากใช่เดียว
มานี้ มานี้มานี้ตั้นมานี้ตั้นมานี้
งั้นเดี๋ยวกูเก็บไอ้ red key ไว้แล้วกัน
ไม่เราจะไปทางไหนก่อนคือตอนนี้เราไปได้สองทางมีสองทางที่ให้เลือก
งั้น
ทางข้ามกับทางกุญแจสีดำเอาไง
ไอ้เหี้ยเย็ดแมมเอ้ยเย็ดเคไอ้เหี้ยตกใจเลย
เฮ้ยเหี้ย เออเหี้ย
ไอ้เหี้ย
คิดแล้วว่าไม่มีผิดหรือแม่งต้องมีอะไรสักอย่างกระดูกเชี่ยนี่นะ
ไอ้เหี้ยจำสแกนนิดๆหน่อยๆมึงก็เอาได้สัตว์
เออ นี่ทางนี้สัตว์ทางนี้ทางนี้ไอ้พวกเวน
ไม่กู จะไปทางนี้ โอเคทางนั้นก็ได้
หมูหัน
หมูหัน
ที่มึงจะไปกุญแจทางไหนก่อนเนี่ย
เปิดประตูสีเหลืองที่มึงบอกก่อนนี่ทางนี้ทางนี้ไอ้เฟรมทางนี้เฟรม
กำลังวิ่งไป
กูว่าเขาลืมใส่ผีนะเขาใส่แค่ jump scare มาแค่นั้นแหละ ไม่มีประโยชน์
มันอาจจะมีผีข้างหน้าก็ได้
ไม่มีประโยชน์ ไข่ไว้ ไอ้หมู
ไอ้เหี้ยผมมันเหี้ยทำไม
เขาไม่ได้เปิดอันนั้นไอ้ควายเอ้ย
เอาเหรอ
เออมึงนี่มันนุ
เอ้ยเราสำรวจข้างล่างก่อนมึงจะเปิดปิดหรอไม่เหมือนกัน
เนื้อเรื่องอีกแล้วอ่ะไม่อ่าน
เออจำเป็นไหมจำเป็นเหลือเราอ่านไหมอาจจะเป็น
ไปไปข้างล่าง
ว่าเนื้อเรื่องจะมีแก้ puzzle นะเว้ย
เฮ้ย
โอ้ไอ้ เหี้ยมึงหยุดได้ละ ซองก่อน
โอเค เริ่มเมื่อยนิ้วเหมือนกัน
คุกใต้ดินเหรอ
เปิดประตูดิ
โอ้ว้าวยอมไปเลยว้าว เอ้ยมันมีนั่นอีกแล้วอ่ะมัน
ไอ้เหี้ย
พังได้ไหมกูอยากได้อ่ะ
กูอ้วนอ๋อไอ้เหี้ย กูไม่รู้กูเก็บ
มันต้องมาด้านข้าง
เออไอ้เหี้ยตกไม่ได้มันต้องข้างๆกันแต่นี่กูชอบอ่ะ
มึงไปเยี่ยมไอ้ตั้นดิมึงไปเยี่ยมไอ้ตั้นดิมึงไปเยี่ยมไอ้ตั้นดิตั้นดึงอยู่ผมก่อน
เฮ้ย
ประตูเปิด
เฮ้ยปล่อยผมเถอะครับ
ออกมา
เอ้ยออกมาแล้วไปต่อ
ออกมา
ไอ้เหี้ยนี่แยกเพื่อนแยกเป็นโรคอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยแม่งเย็ดเอ้ยไข่วะ
เสียงอ่ะมันไม่เห็นที่อะไรเลยอ่ะหรือว่ากูกระพริบเล่นมันไม่เห็น
ไม่เห็นเหี้ย ตัวแดงๆอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
กูกระพริบเล่นกูจะไปเห็นได้ไงอะ
ไอ้เหี้ยกูว่า mimic มึงอาจจะเจอมาเยอะแล้วนะเว้ยตานี้ตากูเจอบ้างไงสัสอาจจะแบบแค่กูคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ไปกลับที่เดิมกันกลับไปประตูเดิมกัน
ประตูนี้มันต้องเปิดได้ดิ มีกุญแจปะ
เออ
หาดิหาดิ
มันต้องเปิดจากด้านใน
ไอ้ก็ด้านในอย่างเดียวโอเคเราต้องหากุญแจยะกูเบื่อจังเลย
เฮ้ยทางนี้เลย
นี่ ทางนี้ทางนี้ดีกว่าเฟรม เฮ้ยเสียงแรงบนอ่ะ
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันเข้าด้านหลังได้
เอ้ยเฟรม
หมู
โอ้ย
ได้เสียงปะ
เป็นคนชอบเข้าด้านหลัง
ยัดแม่เจอของ
ไอ้เฟรมได้เสียง
ได้ยินมึงได้ยินมันกูไหม
ได้ยินเหมือนกันได้ยินแจ่มแจ้งแดงแจ๋กูว่าโครงกระดูกเดินได้
ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกัน
กูว่าโครงกระดูกเดินได้เว้ยมึงเชื่อปะวะ
ไปกับกู มึงเอาไฟฉายตรงหน้ามันนะ มึงดูฟังเสียงใกล้
เฮ้ย
โครงกระดูกเดินได้มึงเชื่อกูไหม
ไอ้เหี้ย
เสียงไว้เนี่ยเสียงโครงกระดูก
ๆมันอยู่ไหนอ่ะ
กูไม่รู้อันนี้พูดจริงๆเลย เฮ้ยดูรอดนะเว้ย
ไม่จะทำเป็นเสียงหนังสีเปล่า
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ เนี่ย
โอ้
นี่ไงห้องนี้
ยเหี้ย
ทางซ้าย
เจอ
เจอแน่
จังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่เจอว่ะไม่เจอว่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมึงเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมน่ะ
อ๋อเด็กเลือดอ้าวหาย
มัน
อ๋อมันดับไฟฉายกูอะไอ้ลูกอีดอกนี่ อ๋อ
เฮ้ยตกกันยังเลย
มันแดกหนูไอ้ที่ผาย
เด็กหนูมันเด็กหนู
เก่ง
เอาเก็บหนูด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงเอาหนูไปไว้ตรงนั้นเปล่าเอาหนูไปสั่ง
ที่มันเหี้ยอะไรเอ้ยเก็บเก็บเก็บกัน
เอ้ยเก็บกูเก็บไปแล้วกูเก็บไปแล้ว
กูไม่เก็บนะที่กูเต็ม
เดด เดดแรดเดดแรดไอ้เหี้ยอุ้ย
อะไรอะใครทำอะไรอะ
ไอ้ตั้นมันจำสแกร์กูแต่กูหันหลังพอดี <laughs> มันเลยไม่เห็นอีกแล้ว
<laughs> โคตรเหี้ยเลย กูว่าคนสร้างเกมน้อยใจแน่เลยไอ้เหี้ยหลอกใครไม่ได้เลยสัส ไอ้เหี้ยมันโผล่มา 4-5 รอบแล้ว
ไอ้เหี้ย น่าจะจำสแกร์
มันโผล่มา4-5 รอบแล้วรอบแรกกูตกใจรอบสองกูจะต่อยกับผีด้วยไอ้เหี้ย
มันไปไหนต่อได้วะ
เอาหนูมาเปิดประตูนี้เปล่า
ฮะ
เฮ้ยหรือว่าเราต้องไปนู้น
ไม่ต้องถามมันไข่เลย
หรือว่าเราต้องไปนั่นอ่ะ
หนูมันก็ตายอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเราไปเคฟคีก่อนเราไปตรงถ้ำนั่นก่อน
มึงไม่ทรมาน
ทางนี้มันไปต่อได้ป่ะทางเนี้ยทางเนี้ย
อะไรของมันวะ
ข้างบ้านเนี่ยข้างบ้านเนี่ย
มึงก็เดินไปดิเหี้ย มันก็ไปต่อได้มึงจะถามกูทำไมอ่ะ
มันไม่มีการ หมู
มีปะ ไม่มี
ไอ้ที่หมูมันกลัวไง
มันตันแล้วให้กูไปมาแล้ว พวกกูท้ามึงลองให้มึงดูไว้น้องดีดับเบิลยูอ่ะ
เหี้ย
เอ้ยมึงเอาไงวะเอาตังค์ให้กูดิไอ้เหี้ยกูนักเลงเลย
เหี้ย ผมมีเดินไปแชร์ครับพี่ผมมีไปแชร์ครับพี่ผมมีเดินไปแชร์ครับพี่
มีบุญหลีไหมหนุ่ม
พี่
หน้ามึงแต่งตัวเหมือน biker มากกว่าอีกไอ้เหี้ย แต่ว่าตัวกระปี้ว่าไม่มีกระปี้
ว่าเราต้องไปหากุญแจวะ
มึงดูดันชั้นสองเอง มึงดันไว้เดี๋ยวกูดันชั้นสอง
ไอ้เหี้ย
ไปเอากุญแจกันไปเอากุญแจกัน
ตอนนี้ไม่ปล่อยไปอย่างนี้
มึงจะอะไร
กุญแจที่ชั้นสอง
มึงรู้ไหมเนี่ยเรามานี้2 รอบนะ เออมันมีกุญแจถ้ำใช่ปะกูว่าประตูนะเป็นประตูถ้ำไปประตูหนึ่งเว้ย
กุญแจมันอยู่ห้องไหนวะ
เชื่อกูปะ เชื่อเถอะเชื่อนะ เฮ้ยพวกมึงอย่าแย่งกันดิไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูมาสำรวจกระดูกอยู่
กุญแจนี้หายไปแล้ว
กุญแจมันเคยอยู่ตรงไหนวะ
กุญแจมันไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วกุญแจในห้องเนี้ยไม่มีแล้ว
ฮะ
โหเสียงประตูน่าเหี้ยมากเลย
จริง
<laughs> ไอ้เหี้ยขนาดกูเปิดกูยังเสียวสันหลังเลยสัส ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
แล้วทางนี้มันมีอะไรวะลืมไปละ
เราจะไปสำรวจอีกรอบเหรอ
แล้วมันมีไว้ทำอะไรอ่ะ
กูไม่รู้
อ้าวสร้างไว้ทำไมอ่ะ
กูไปต่ออะไรไม่ได้แล้วเนี่ย กูงงกับทางมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าเลิกเล่นไหมไอ้เหี้ยกูงงทางจนมึนหัวเนี่ย
กูงงกับเกมมากกว่ามันสร้างมาเพื่อเหี้ยอะไร
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไปดูสคริปต์ไป หมูเปิดสคริปต์ได้หมู
เลิกเล่นไหม
กุญแจอะไรอ่ะ
ไหน
กูเลิกเล่นดีกว่าไอ้เหี้ย
นี่ไง กุญแจ
เอ้า
ปวด
เอานี่เรา
กินไปแล้ว
ไขดิ เออโอ้โหเสียงเอ้าไอหมูได้วะปะ
โอ้ไอ้เหี้ยใครมันเข้ามาแล้วดูไม่ดีแล้วมาดูให้มันไม่ดีไว้ไอ้เหี้ยฮะไอ้เหี้ยหมูใช่ไหมมึงใช่ไหม
เออ มึงอะเข้ามาเนี่ยเห็นปะมึงก็จะเลิกเล่นอย่างเดียวอะ
เอ้ากูเกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วกลับได้ปะ
ถ้ากูไม่กลับมาก็ไม่เจอหรอกนะ
เอาแล้วประตูนั้นเรายังไม่ได้ไปเลย
กลับไม่ได้ด้วย
ประตูนั้นยังไม่ได้ไปเลยอะไรวะ
แสดงว่าเหมือนอันนี้เป็น quest
ติดไอ้เหี้ยติด
เอานี่เราข้ามเข้า
คือเราต้องทำ quest เออ ทำ quest ในแบบนี้ให้เสร็จเดี๋ยวมันคงจะ
นี่เรา
warp เรากลับเองแหละ
เรื่องมาก เดินตามทางไปใช่ไหมครับน้องไหนบอกพี่สิ เสียงอะไรอะ
ไม่ได้เสียงมันเราไหมไม่ได้เสียงกูไหม
กูได้เสียงอะไรอะ เฮ้ยอะไรตางแดง
เฮ้ยซ้ายซ้ายทางซ้ายมึงเห็นทางแดงไหม
เฮ้ย อารอนอารอน my friend อารอน
กูเดินต่อเถอะ
ไปเข้าไป
ไอหมูเราควรไปสำรวจนะ
ตำรวจพ่อมึงก็เดิน
เออทางแดงนี้เราต้อง
ไปเดินเหี้ย
ไม่กูหมายถึงการมีเรื่องคนตา
เดินเดินเดินกูบอกให้เดิน
เดิน
คือกาแข็งกาแข็ง
เดิน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยได้ยินอีกแล้ว
เฮ้ย
เดินเดินกูติดลมบนกูติดลม
เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงชัก
มันยิ่งดังอะเสียงอยู่หน้านี่แหละน้อง เชี่ย
พอกูหยุดมันก็หยุดพอกูเดินพวกมึงก็เดินตามโคตรเหี้ยเลย
<laughs> ก็ชุดมึงดำไงชุดมึงดำ
ผมมีผู้ดาวเนี่ย
เดี๋ยว จะมันเกี่ยวเหี้ยอะไรอ่ะ
ชุดมึงดำผีนะมองไม่เห็นมึง
กลัวดาบฟัน
เออพวกมึงมีดาบอะคาตานะก็ดาบหลังมึงมาฟันคอผีดิ
ไอ้หมู ไอ้หมูดาบใหญ่กว่ากูกูฟันไม่ได้ดาบกูทื่อดาบกูทื่อ
ไอหมู <laughs> ไอหมูมึงไปมึงนำไป
หมูดาบปั๊บผมจะหมู
ดาบกูก๊อปเกตเอเหี้ย
นะหมู
เฮ้ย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 
ไม่มีแต่ดาบกูก็
เฮ้ย
อ้าว
อะไร
จบแล้ว
ฉันรู้สึก
อ้าวจบแล้ว
จบแล้วฮะ
ฮะ
ลอสเอ็น
อ้าว เราหายเหี้ยเราหาย
What the fuck
เราหายตัวไป
แล้วไอ้ที่ทำงานหนึ่ง
จบ
ถ้าให้กู
เอ้า
แล้ว
เดา มันมี
อ้าว
หลายฉากจบ
อ้าว
เชื่อกูไหมมันน่าจะมีหลายฉากจบ
อะไรวะงงวะแม่ง
ไปเลิกเล่นเถอะไอ้เหี้ยแม่งแค่เราเดินแม่งก็
ต้องมีหลายฉากจบแน่เลย
พอละ
เฮ้ยงั้นเรา
ปริศนาหนูมันยังอยู่